บรรยากาศนะครับมื้อนี้เป็นบรรยากาศมื้อแรกครับ ของงานกาชาด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่สวนลุมพินีครับ บูธสินค้าหลายยาวเลยครับตั้งสองฝั่งสองฝั่ง มีบูธมอเตอร์ไซค์มีทุกอย่างแหละครับ ของอยู่ของกิน ครับ เดี๋ยวเอายางไปฟังในก่อนฝนก็ตกครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ ฝนตกดีครับ ตกตลอดเลย ฝนลิ้นนี่ครับตอนนี้ครับตกตกตกแบก นี่บูธโอวัลตินนะ บูธเทลมีเครื่องสำอางนะครับ โอ้ มีหลายบูธครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับ เป็นมื้อแรกฝนตกนะครับ ดินปล่อยเบิ่งตะลมแล้วครับพี่น้องเอ้ยใบไม้ปลิวเต็ม ครับ มีเบิดแล้วครับ เสื้อผ้าอาภรณ์ของอยู่ของกินนี่ครับ นี่เป็นอีกบูธหนึงครับนี่ครับ บูธแลคตาซอย เอาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ สินค้ายัง ผู้คนก็มีทยอยเข้ามาเที่ยวงานหลายเด้ครับมื้อนี้ ครับ โดยเฉพาะฝั่งอยู่ตรงข้ามกันนะครับ งานกาชาดหนึ่งปีมีเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ผมเนี่ยเป็นครั้งแรกเดะตั้งแต่มา อยู่กรุงเทพนะครับเนาะครับนี่เป็น ด้านหลังสิเป็นหนองน้ำครับ สินค้าเสื้อผ้าอาภรณ์ครับ สินค้าแบรนด์แบรนด์ครับ สินค้าแบรนด์ทั้งนั้นเลยครับ นี่คืองานกาชาด ในกรุงเทพเนาะ คันงานกาชาดแถวบ้านเราก็สิมีของอยู่ของกินก็บ่ต่างกันแบบนี้ครับ นี่เป็นบรรยากาศนี่ครับ มันสิมีร้านค้าล้อมรอบหนองคลองเลยครับ รอบเลยครับ ทั่ว ในสวนเอาง่ายๆซะนะครับ ระหว่างในสวนนี่มันจะมีทางทางเดินทางย่างอยู่แล้วเนาะ สองข้างทางนี่สิเต็มไปด้วยร้านค้า
เฮ้ยจริงๆมันต้องมีทาง เอาอะไรป่ะ
เนี่ย คนรักสุขภาพก็มีเด้ครับ ออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกายในสวน นี่ครับหน้าหนาวครับที่นอนก็มีครับบูธที่นอน ก็มีสินค้าทั่วไปนะครับ ปกติเลยครับพี่น้องเอ้ยครับ ทุกอย่างเลยนะครับอยู่ข้างในครับ มีเบิดเลยครับ ว่าสิเป็นเครื่องครัวครับ ต่างๆ อุปกรณ์เฮ็ดคงเฮ็ดครัว เสื้อชุด ล้วนๆต่างๆครับ แต่ส่วนมากที่ผมเห็นน่ะสิเป็นสินค้า ที่มีแบรนด์นะครับ สินค้าที่มีแบรนด์ที่เขามาจำหน่าย ครับบ่ว่าสิเป็นเครื่องสำอางหรือว่าเสื้อผ้าต่างๆ เป็นงานที่ใหญ่นะครับ ผมบอกให้เลย งานกาชาดในนี่สิเป็นงานที่ใหญ่มากเลย เริ่มมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดครับ มื้อวานนี้เพิ่นก็จัดตั้งไปนี่ครับทางนั้นก็สิมีบูธ สิมีเจ้าหน้าที่ย่างตรวจไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศก็ดีเดะครับมื้อนี้ครับบ่แดด แต่มื้อวานนี้ที่ผมผ่านเข้ามาน่ะเป็นสิแดดๆอยู่เดะ แต่มื้อนี้สิบ่แดดปานใด เป็นสวนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ อันนี้คือจุดที่เราย่างกายมาว่าหั้นนะครับ ย่างผ่านมา คันอยากสวยงามพี่น้องเอ้ยแนะนำให้มาตอนกลางคืนครับ ตอนกลางคืนนี่รับรองว่าสวยงามแท้ ผมบอกให้เลย เพราะว่ามันประดับประดาด้วยไฟ ผมว่าในสวนนี่สว่างเบิดเลยครับ แล้วต้นไม้ก็ ติดไฟหลายคักอีหลีครับ ในต้น ตามต้นไม้ครับ บ่ว่าสิเป็นตามเสาตามอะไรที่เฮ็ดขึ้นมา นี่ก็สิเป็นบูธ เกี่ยวกับของเล่นครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งด้านขวาที่ผมบ่ได้ย่างไปเนาะ ก็สิมีบูธของพวกดารา มีหน่วยงาน ต่างๆ ที่มา บูธใหญ่ฝั่งพู้น มันใหญ่กว้างใหญ่อีหลีครับ จนเกินที่สิบ่รู้สิย่างไปจั่งใดครับ ถ้าเกิดว่าถ่ายกันเต็มๆผมว่าชั่วโมงหนึ่งนี่ยัง ยังน้อยนะกับการชมบูธเนาะ อันนี้คือถ่ายแบบให้เบิ่งภายรอบนอกซื่อซื่อนะ เราบ่ได้เข้าไปเบิ่งใกล้ใกล้แต่ละบูธแต่ละบูธว่าเป็นจั่งใด
พี่ไมค์
แต่ละบูธแต่ละหน่วยงานครับ ออกมามีสินค้า ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมก็จักสิย่างไปทางใดครับพี่น้อง ไป ไปทางพี้ก่อน ผมก็สิไปธุระนำบ่เป็นหยังดอกครับ ผมเพิ่งมาจากนู่นนะครับเนาะ แถวพระรามสี่ครับ ก็เลยแวะเข้ามานี่ ฝั่งด้านซ้ายที่ผมบ่ได้ย่างไปนะครับ ร้านค้าหลายครับ ด้วยเวลาที่มันน้อยครับ ให้ถ่ายเบิ่งแบบว่า ในนี้มันมีหยังแหน่นะครับ แบบว่ามีโรงร้านค้าเกิดขึ้นแล้วนะครับเนาะ งานกาชาดครับ นี่เขาเรียกว่างานกาชาด ก็คือ มีบูธสินค้า จำหน่ายสินค้า แสดงสินค้าต่างๆครับ นี่ครับตรงนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นลานที่เขาเจ้าสิเฮ็ดหยังเนาะครับนี่ฮะ แต่ละจุดแต่ละจุดสิมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ดูแลความปลอดภัยครับ มีทั้งนั่งแล้วก็ย่างไปย่างมาแถวนี้นะครับ อันนี้เรามาฟังพี่เนาะครับ ว่าด้านนี้มันสิมีหยังแหน่เนาะครับ อันนี้สิเป็นบูธ อิหยังแหน่ล่ะนี่ ที่เป็นซุ้มเป็นซุ้มอยู่นะครับ แต่ละบริษัทแต่ละยี่ห้อเนาะครับเนาะ ครับเต็นท์ธนบุรี พาณิชย์ครับของเล่น ต่างๆที่เป็นเวทีครับ เวที แสดงคอนเสิร์ต ศิลปิน นะครับต่างๆครับที่มาในงาน ครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศดีอีหลีครับในสวนเนี่ยครับผมบอกเลยครับเป็นบรรยากาศที่แบบว่าลมพัดตลอดเอื้อยๆตลอดเย็นครับบรรยากาศโล่งๆครับตรงนี้ครับ โล่งๆมากนี่ครับ ไปเวทีครับ งานกาชาดประจำปีสองห้าหกแปด บูธแต่ละหม่องแต่ละบ่อนครับพี่น้อง ส่วนฝั่งด้านนี้นะครับเนาะสิเป็นจาก กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ ไทยเบฟนี่ฮะ สิเป็นบูธออกโชว์จำหน่ายสินค้า ของหลายครับพี่น้อง ผมจะสิย่างไปทางใดแล้วล่ะ ตามซ้ายตามขวาอยู่ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ กล้องผมก็บ่ค่อยดีเดะครับเป็นสั่นๆ แต่ก็อยากถ่ายอยากถ่ายลงซื่อให้เบิ่ง บูธอาหาร ของทางมหาลัยสวนสุนันทาเนาะครับเนาะ มีแต่ต้นไม้แหละครับส่วนมากในสวนครับ ต้นไม้เน้นความร่มเย็น ครับว่าเซา อันนี้เป็นของมูลนิธิคนตาบอดนะครับเนาะครับที่จัดขึ้น ตา อันนี้สมาคมโหรประเทศไทยนี่ครับ โอ้งามพี่น้องเอ้ย เนี่ยตุ๊กตาเต็มเลย กสทชครับนี่ครับ โตโยต้านะครับ สมาคมสหพันธ์โหรครับ นี่ครับดูดวงครับตรงจุดนี้ จุดดูดวงจุดดูดวง
สวัสดีค่ะ
บูธขายสินค้าครับผม ผมก็จะย่างทะลุไปใส่ได้มาใส่แล้วครับตอนนี้ครับ ออกไส้ออกครัวอยู่ อันนี้ เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาตินะครับนี่ครับ พูดนี่ครับ แบบว่าทายแบบคร่าวๆให้เบิ่งนะครับเนาะอันนี้มูลนิธิอินเตอร์ลิงก์นะฮะ การจัดโชว์ ต่าง สโมสรโรตารี่กรุงเทพรัชดาภิเษกครับ ในบูธสินค้าของแต่ละบริษัทต่างๆนะครับเนาะมาจัดโชว์จัดโชว์จัดขายจัดแสดงกันครับ อันนี้เป็นบูธของดารานะครับเนาะ
เราต้องดูแลเพื่อนเราดีๆ
รวมใจดาราครับ นี่ครับพื้นที่ครับสิต่อยาวเลยครับฟังปุ่นกับมีนี่ครับ โอ้ นี่ก็เมื่อยเลยครับย่างซ้ำนี่ก็ได้ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับพี่น้องอ่ะชมบรรยากาศรอบๆไป เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อครับเด้อ แต่คลิปนี้จบไปแค่นี้ก่อนครับ